การเลือกตั้งสองสองครั้งที่น่าสนใจคือว่า นักวิชาการทายผลการเลือกตั้งผิด แล้วก็ เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ครั้งนี้จะผิดอีกหรือเปล่า นะครับเพราะว่าฟังจากเวทีก็คือ เหมือนกับพรรคประชาชนเนี่ยไม่อยู่ในสมการ ของของการที่จะชนะเลือกตั้งได้เลย นะครับ อ่าอันที่สองต่อมาคือที่อาจารย์ธงชัยพูดถึงเรื่องรัฐราชการ ที่รู้สึกมันเข้มแข็งผมกลับรู้สึกว่ามันอ่อนแอจนไม่รู้อ่อนแอยังไงนะฮะวันนี้ถ้าใครอ่านข่าวอาจเจอความเห็นจุลเจิม นะครับที่โอ้โหกลับลำมาเชียร์โรมอะไรเงี้ยนะคือคือผมว่ามันมันเป็นปรากฏการณ์ที่ ที่รัฐราชการมันอ่อนแอขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าจุดเปลี่ยนเมื่อกี้อาจารย์ธงชัยกำลังคิดถึงจุดเปลี่ยนผมเออคิดกลับเลยว่า ตัดสิทธิ์ลมตลอดชีวิตเลยดีไหม เพื่อทำให้สิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เรียกว่าไอไอไอฝ่ายรัฐราชการฝ่ายที่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอาเฮ้ยตกลงเนี่ย มันจะไปทางไหนกันแน่นะครับผมผมว่าคือรัฐราชการเองไม่ได้รู้สึกแบบเข้มแข็งขนาดนั้นฮะสุดท้ายเนี่ยเรื่องบ้านใหญ่ เอ่อพอดีถ้าใครฟังสัมภาษณ์จอมขวัญนะครับสัมภาษณ์นายกอบจศรีสะเกษ นะครับผมว่าน่าสนใจนายกคือใครๆก็รู้ว่าภูมิใจไทยแต่แกก็บอกว่าแกเนี่ยเสื้อแดง แดงตั้งแต่ต้นเอาง่ายๆคือเป็นคนที่ระดมคนมาช่วย เสื้อแดงเอาง่ายๆขนคนขนรวมทั้งอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับปัญหาคือว่ามัน เอ่อมัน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 ไม่อย่างภาพคุณทักษิณเนี่ยมันไม่นิ่งเหมือนแบบ เออซ้ายหรือขวาจริงๆมีทั้งสู้ไปและกราบไปด้วยซ้ำ ในตัวนี้นะครับผมว่าเอ่อนักการเมืองบ้านใหญ่ก็คือมักเหมือนนักการเมืองทั่วไปแหละ ใครมีอำนาจก็วิ่งเข้าหามีอำนาจอ่ะ คือถ้าอีกพรรคหนึ่งเนี่ย radical ขนาดไหนถ้าตัวเอง แชร์มีอำนาจนะครับ อ่ะอันนี้คือความเห็นผมประมาณนี้นะครับ คำถามคือนักการเมืองบ้านใหญ่ก็คือเหมือนนักการเมืองทั่วไป คือถ้าฝ่ายไหนมีอำนาจเนี่ย ก็พร้อมที่จะวิ่งเอาสมมุติ สมการเลือกตั้งเลยเนี่ยผมว่าพรรคก้าวไกลคงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบอย่างที่อาจารย์พูดนะครับ แต่ผมคิดว่าสองร้อยยี่สิบก็พอละ คือ คือภูมิใจไทยวิ่งมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนวิ่งเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลคือคนเหล่านี้เนี่ย จะ ไม่มีใครรักเพื่อที่จะแบบ ใช้คำว่าอะไรนะผูกพันอ่าสมมติ การจัดตั้งรัฐบาลสองร้อยแปดสิบเสียงสิบพรรค มีพรรคฝ่ายค้านพรรคเดียวสองร้อยสามสิบเสียงผมยังนึกการเมืองไทยไม่ออกเลยจะเป็นยังไง นะครับ
ผมบอกไม่ได้จริงๆผมไม่ได้ตามรู้รายละเอียดขนาดนั้นแต่ให้ถ้าหากเราสนใจเราจับตาดูตรงนี้เพราะความเปลี่ยนแปลงของรัฐราชการความเปลี่ยนแปลงของชนชั้นนำทางอำนาจเนี่ยมันจะเป็น factor หนึ่งที่จะไปปรับ ไปมีผลต่อความสัมพันธ์ที่บ้านใหญ่จะมีต่อ ต่อรัฐนะ อันที่สองเออเออแน่นอนนะเรื่องเล็กๆ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ สองจุดหนึ่ง ผมไม่ทราบว่าในการทายผิดเป็นจับอันนี้จริงนะฮะอันนี้จริงแล้วผมก็ไม่รู้สึกเป็นปัญหาตรงไหนนะฮะครั้งนี้อาจจะผิดอีกก็ได้ก็ใช่ไม่ว่ากันนะฮะแล้วถ้าผิดก็ถ้าหากผิดในแง่ที่มันเลวกว่าเดิมเราก็ต้องยอมรับผิดผิดในแง่ที่ดีกว่าเดิมเราก็ยอมรับผิดเช่นกันนะสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็เพียงที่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 วันนี้ผมพยายามทำคือลอง layout ออกมาลองว่ามันมีความเป็นไปได้ในแง่ไหนบ้างนะสุดท้ายและผมผมผมวางออกมาให้สามสี่ห้าประเด็นอะไรต่อสารพัดนี่นะสุดท้ายยังไม่ cover หมดก็ก็ธรรมดาคุณก็ลองเสนอขึ้นมานะ แต่ในแง่ว่ารัฐราชการเข้มแข็งขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ผมเพิ่งบอกว่าความเข้มแข็งที่หมายถึงการ consolidate อำนาจข้างบนทั้งที่ legitimacy ต่ำเหลือเกิน legitimacy ต่ำต่ำเหลือเกินขึ้นหมายถึงว่าความชอบธรรมของการกระทำของเขาในสายตาในความชอบธรรมของการกระทำและเหตุผลที่ให้กับประชาชนในสารพัดเรื่องเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นแทบแทบจะนั่นเลยแต่มันกลับอยู่ได้เพียงเพราะนายกอย่างประยุทธ์พูดว่าข้าพเจ้าจงรักภักดีข้าพเจ้าทำให้การเมืองสงบได้ทำนี้ก็เท่ากับ dismiss ไอ้เรื่องปัญหาทั้งหลายที่มีผมหมายถึงความเข้มแข็งของคนข้างข้างบนเนี่ยมันผนึกกำลังแน่นจนกระทั่งเราทำอะไรเขาไม่ได้แม้กระทั่งเราเห็นอยู่ตามตาว่ามันเฮงซวย คนไม่เอางานนี้เท่ากับว่าผมผมไม่แน่ใจผมพูดราชการเข้มแข็งถ้าพูดถ้าผมพูดก็ต้องขออภัยผมพยายามบอกราชการอยู่ในภาวะแบบนั้นความ consolidation ของอำนาจมันสูงเหลือเกินทั้งที่ความชอบธรรมมันต่ำเหลือเกินนะภาวะอันนี้มันผิดปกติหรือเป็นปกติใหม่ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันมันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่กันแต่อยากจะรู้นี่อยากรู้จริงๆผมผมไม่เคยเจอภาวะนี้ไม่ว่าในประเทศนี้ประเทศไหนก็แล้วแต่ทั้งนี้จริงทำให้มองไม่ออกว่าไอ้ภาวะอย่างนี้มันยังจะอยู่เพียงแค่อีกสองสามปีเลือกตั้งข้างหน้าก็หมด หรือเพราะงี้ทำให้ทหารเนี่ยไม่ยอมเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับวังอีกต่อไปหรือความนี้สิบปีที่เกิดขึ้นอันนี้ผมเดาไม่ออกผมบอกได้แต่ว่าเนี่ยลองดูจุดเหล่านี้ อย่างพอเกิดทำใกล้อะไรนะข่าวเรื่องทหารคอเขียวขึ้นมาเนี่ยผมสนใจทันทีแต่ว่าผมก็ไม่สนใจตามขนาดจะไปนั่งตามใครเป็นใครผมปวดหัวนะผมรู้ว่าเออหรือว่ามันมีวี่แววเป็นไปได้แน่นอนนี่คือสิ่งที่มองงั้นถ้าหากผมพูดแต่ด้านเดียวว่าราชการเข้มแข็งอันนั้นก็ต้องขออภัยผมกล่าวว่าการผนึกกำลังมันเข้มแข็งมากซะจนเขาไม่ต้องแคร์ความชอบธรรมเพราะจนความชอบธรรมต่ำเตี้ยนะถามว่าแล้วเมื่อไหร่ความชอบธรรมที่ต่ำเตี้ยคือคนโกรธไม่พอเนี่ยจะกลายเป็นคนโกรธพอแล้วจะไปทำลาย ไอ้ผนึกไอ้การผนึกกำลังอันนั้นจนเกิดการ ปริร้าวแตกหรือเมื่อไหร่ที่การการผนึกกำลังนั้นจะเข้มแข็งขนาดยังทุบยังกดคนจนกระทั่งให้โกรธไม่พอสักทีอันนี้ผม ผมผมเดาไม่ได้นะฮะนักวิชาการทำได้แค่นี้ถือว่าน้อยมากผมรู้แต่ผมคิดว่าเราก็อย่าไปทำอะไรมากกว่านี้เลยเพราะว่าเราเราไม่เราที่สำคัญเราไม่ใช่ผู้ลงมือกระทำการ ถ้าเราไม่ใช่ผู้ลงมือกระทำการอย่าอย่าเสอะไปไปคาดการณ์ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มากมาย นะฮะ ทีนี้คำถามที่ว่านักการเมืองบ้านใหญ่เหมือนนักการเมืองทั่วไทยก็คือวิ่งไปหาอำนาจอันนี้ผมเห็นด้วยนะก็ถึงได้บอกว่าคำถามสุดท้ายที่ถึงเขาถามว่ามีสิทธิ์จะเปลี่ยนไหม ก็ขึ้นอยู่ว่าพลังสุดปัจจัยที่สามคือพรรคประชาชนจะเข้มแข็งเติบโตขึ้น ได้อย่างมากหรือขณะเดียวกันกับอาจจะล่มสลายอันนี้ผมก็ผมขอไม่คาดการณ์อีกอันหนึ่งเพราะผมรู้สึกขอขอดูอีกทีนะฮะมันผมว่าจะมีทางเป็นไปได้สองอันอย่างที่เคยคุยกับให้หลายคนฟังว่าคู่ต่อสู้ของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ใช่เพียงพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติไม่ใช่ คุณเห็นไหมว่าเขามาสู้ใคร สู้กับรัฐราชการทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่จะลงมาร่วมกินโต๊ะเขาเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกตั้งใหญ่จะไม่เหมือนพิโลกหรอกพิโลกเขารวมหัวกันเลยแพ้เลือกตั้งครั้งหน้าเขารวมหัวกันไม่ใช่ในระดับที่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจเขารวมหัวกันในระดับรัฐะ นะ ต่อต่อให้พูดอย่างนี้ คือผมไม่อยากให้ดูเบาปัจจัยนี้ แต่ต่อให้พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้เท่ากับว่าเขาจะต้องแพ้อย่างไม่เป็นท่าผมบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ พออย่างนี้ปุ๊บถ้าหาก ถ้าหาก พรรคประชาชนแลนสไลด์หรือกึ่งแลนสไลด์เป็นพรรคการเมืองที่พรรคฝ่ายค้านมีเสียงสูงขนาดนั้นนะ นะ ผมเห็นด้วยว่าพรรคบ้านใหญ่นี่ก็ต้องต้องมีท่าทีหรือรัฐราชการเองท่าทีต้องเปลี่ยนไป ถึงวันนั้นเนี่ยก็คงขอคิดอีกทีแล้วถ้าหากผมผิด นะพรรคประชาชนได้มากขนาดนั้นในเป็นความผิดพลาดซึ่งผมยินดีอย่างยิ่งนะแต่ผมคิดว่ามันมี option อื่นที่เป็นไปได้เนี่ยมากพอสมควรอยู่ด้วยอีกตั้งสอง สาม สี่ option ใช่ไหมได้แก่ option หนึ่งเพื่อไทย option สองเพื่อภูมิใจไทย option สามภูมิใจไทย option สี่มันมีความเป็นไปได้อย่างอื่นซึ่งมันจะออกหัวออกก้อยหรือมีสามอันปนกันยังไงผมยังนึกไม่ออกผมเพียงแต่วางว่ามันเราพอเห็นความสัมพันธ์ ระหว่างบ้านใหญ่กับราชการขึ้นอยู่เงื่อนไขโน้นเงื่อนไขนี้ ถ้าถึงวันนั้นไอ้นักการเมืองเอ่อบ้านใหญ่เหมือนนักการเมืองทั่วไปอันนี้อันนี้ชัดเจนเพราะนักการเมืองส่วนใหญ่ในประเทศไทยในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเป็นบ้านใหญ่ทั้งนั้นพรรคการเมืองที่ไม่ใช่บ้านใหญ่มันตายไปแล้วในสมัยสฤษดิ์นะก่อนสมัยสฤษดิ์พอหลังจากนั้นพรรคการเมืองที่ไม่ใช่บ้านใหญ่มีอำนาจเป็นด้านรองเป็นนักการเมือง professional นักการเมืองอาชีพเนี่ยเป็นด้านรองอยู่ภายใต้กำกับภายใต้เงื้อมมือของอำนาจของบ้านใหญ่เกือบตลอดนะอย่างที่อาจารย์วิรัตก็ศึกษามาในแง่นี้ไม่ประหลาดใจว่านักการเมืองบ้านใหญ่คือทั่วไปเพราะมันคือคำเดียวกันนั่นแหละนะฮะอยู่ที่ว่าในภาวะที่มันเป็นไปได้ในทางเลือก สาม สี่ ห้า ทางเนี่ยมันจะออกหัวออกก้อยออกกลางออกผสมกันมายังไงอันนี้ผมไม่มีความสามารถจะคาดการณ์
ผมคิดว่าเวลาเรามองสถานการณ์การเลือกตั้งผมคิดว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างผสมกันอยู่ใช่ไหมฮะ มันก็เราบอกว่าเราไม่เคยคาดคิดว่าอนาคตใหม่จะได้เท่านี้เราไม่เคยคาดว่าจะเกิดม็อบปีหกสาม เราไม่เคยคาดคิดว่าปีหกหกการเลือกตั้งเป็นอย่างนี้ผมคิดว่า ประเด็นมันก็คือเอ่ออย่างที่เราอย่างที่อาจารย์ธงชัยว่านั่นแหละว่าเอ่อรัฐราชการเนี่ยมันมัน มันเป็นปึกแผ่นมาก อำนาจเก่าทั้งหลายเนี่ยแข็งแล้วก็ดิบแต่ว่า เสียความชอบธรรมแล้วก็ประสิทธิภาพเสื่อมมาก นะมันเสื่อมประสิทธิภาพมากแต่อยู่ได้แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเรามันมันเป็นภาวะที่เราไม่รู้มันจะเกิดวิกฤตวิบัติอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วพอมันมันวิกฤตวิบัติเนี่ยมันไม่ได้มันมีสะท้อนออกหลายแบบทั้งเรื่องของ คุณจะมีม็อบคุณจะมีความไม่พอใจคุณจะก่อตัวอะไรต่างๆไปจนถึงการเลือกตั้ง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า เวลาที่เรามองการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเรามองด้วยเงื่อนไขปกติ ผมคิดว่าผมไม่ได้เชื่อว่าพรรคประชาชนจะได้ถึงสองร้อยด้วยซ้ำ <laughs> แต่ถ้าเรามองด้วยเงื่อนไขว่าแล้วมันเกิดอะไรที่มันมันวิบัติไปถึงแบบคนคนไปเทคะแนนให้ตอนเลือกตั้ง อันนั้นอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบนึงใช่ไหมฮะงั้นผมคิดว่าการเมืองเนี่ยมันมีอะไรอ่ะมันกว้างมากทิศทางของการเป็นไปได้ของมันเนี่ยมันกว้างมากจนกระทั่งมันบางทีมันก็ประเมินได้ยากมันประเมินได้ยากแต่ว่า คนส่วนใหญ่จะชอบให้แบบคุณต้องแบบคุณต้องฟันธงนะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมคิดว่าไม่ใช่ ว่ามันกว้างแล้วก็มันก็แบบมันมันไหลไปไหลมาได้มากแต่ว่าเราก็เราก็มีความเชื่อมั่นว่า ไอ้ไอ้ภาวะอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมภาวะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นภาวะ ที่ค่อนข้างจะวิปริตแล้วก็เป็นภาวะที่มัน มันชั่วคราวแต่มันชั่วคราวแค่ไหนอย่างที่อาจารย์ธงชัยว่าบางคนก็เลยรู้สึกว่าถ้าบอกว่าสิบสองปีไม่ไหวนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิดว่า มันก็มันจะเป็นจุดที่ เอ่อมันเกิดอะไรขึ้นได้ทุกเมื่อ ด้วยหลายเงื่อนไขด้วยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้ทุกเมื่อด้วยหลายเงื่อนไขด้วยซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ มันมองยากแต่เราก็มีความเชื่อว่าไอ้ถ้ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นรอบเนี้ย มันไม่น่าจะเหมือนเดิม มันไม่น่าจะเหมือนเดิมมันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ